สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาลักษณ์แก้วหวัง รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งสี่สามศูนย์สี่หก ค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวปณิสาแสงอรุณค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งสี่สามศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาดูกันว่าเราจะเรียนและทำกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ
ในรายวิชาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อชีวิตและอาชีพ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันเล ย
ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูหัวข้อ reflection กันก่อนนะคะ โดยจะมีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อค่ะ
อ่าหัวข้อแรกก็คือกิจกรรมว่าวันนี้เราทำกิจกรรมอะไรบ้าง ส่วนหัวข้อที่สองก็คือความรู้สึก ส่วนหัวข้อที่สามก็คือได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกิจกรรมในวันนี้ ในหัวข้อที่สี่ก็คือประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะน้องฝนแล้วก็หัวข้อที่ห้าก็คือประยุกต์ใช้กับอาชีพครู ส่วนหัวข้อที่หกก็คือจุดเด่นของคลิป แล้วก็หัวข้อที่เจ็ดก็คือหัวข้อสุดท้ายก็คือสิ่งที่อยากปรับปรุงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะหลังจากถึงห้องแล้วนะคะ อาจารย์จะสร้างช่องทางเช็คชื่อเข้าห้องเรียน โดยให้ส่งรูปในคลาสรูมและจะให้นักศึกษานะคะ ส่งก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หากส่งหลังจากนั้นนะคะ จะถือว่าสายค่ะ
เชิญครับหัวหน้า
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
ปรบมือ ไม่มีอะไรแต่ทุกความตรวจเพื่อนอะไรทุกความ
หลังจากที่พวกเรานะคะ ได้ทำความเคารพอาจารย์เสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ ไปกันเลย ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะคะ อาจารย์ได้แนะนำหัวข้อสำหรับในวันนี้คือ Contemplative Education ค่ะ การสร้างเสริมสมรรถนะด้านการยอมรับความแตกต่างของบุคคล โดยใช้กิจกรรมจินตปัญญาศึกษาค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Loving Kindness Meditation ค่ะ เป็นการนั่งสมาธินะคะ โดยเป็นการเตรียมตัวก่อนเรียน ซึ่งอาจารย์นะคะจะพูดเรื่องการเข้าใจตนเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นค่ะ
แรก เอง ต้องขอบคุณสมองของเรา ที่ทำให้เราทำงานสำเร็จแต่ละวิชาไปได้ ขอบคุณสายตาที่ทำให้เราศึกษาค้นคว้า
กิจกรรมที่สองนะคะมีชื่อว่า Visualization เป็นการสร้างภาพในใจโดยที่อาจารย์จะให้คิดถึงเพื่อนต่างศาสนิก ให้เข้าใจถึงความเชื่อที่แตกต่างกัน และเข้าใจถึงพหุวัฒนธรรมในสังคมไทยค่ะ เราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
เพื่อนเราที่เป็นห้องนี้เพื่อนเราที่เป็นมุสลิม เราเห็นอะไรในตัวเขา เราเห็นความเชื่อความศรัทธาความคิดการปฏิบัติต่อตัวเราเป็นไง เพื่อนที่เป็นไทยมุสลิมก็เหมือนกัน เพื่อนไทยพุทธปฏิบัติต่อเราอย่างไร ได้ผ่านที่ผ่านมาก็เกิดเผื่อมีข้อขัดข้องหมองใจไม่อย่างไร แต่ตอนนี้ไม่จินตนาการว่าเพื่อนคนนั้นเพื่อนเราที่เป็นต่างศาสนิก ที่นับถือศาสนาต่างจากเรามีอาจจะมี
ค่ะกิจกรรมที่ สาม นะคะ มีชื่อว่า Engagement ค่ะ Miss and Mister Southern นะคะ เป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆที่พูดภาษามลายูได้นะคะ มาสอนเพื่อนที่พูดภาษาใต้นะคะ ฝึกพูดแนะนำตัวเป็นภาษามลายูค่ะ และจะให้เพื่อนๆที่พูดภาษาใต้ได้นะคะ มาสอนเพื่อนที่พูดภาษามลายูได้ค่ะ แนะนำตัวเป็นภาษาใต้นั่นเองค่ะ รักพูดภาษาอะไรบ้างนะคะ ตอนนั้นภาษามลายูว่าอะไรบ้าง
อ่าตอนนั้นเพื่อนสอนภาษามาลายูก็คือสุไลดีใช่ไหมสอนภาษามาลายูรัก เอ่อสอนว่าคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมซายอนามอลักมาลีดาลีพัทลุงอ่าแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในการทำกิจกรรมแล้วก็การซ้อมพูดกันเลยดีกว่าไปกันเลย
อ่า ค่ะไปเลยค่ะ
Assalamualaikum, nama saya Somchai. Saya nama Gimana Tuyuk Tuyuk dulu. Um, dan mari dari Corner Mister Southern Thailand.
สวัสดีครับผมชื่อแมทนี่ มาจากปัตตานี เลขที่ศูนย์สามหนึ่ง มิสเตอร์เทาเซนไทยแลนด์ปัตตานี
ค่ะในกิจกรรมที่ สี่ มีชื่อว่า Attention Learning เป็นการชมคลิปวิดีโอของวิถีพาหุวัฒนธรรม โดยที่อาจารย์จะให้ชมสองคลิปด้วยกันก็คือคลิปพาหุวัฒนธรรมในสังคมไทย และก็คลิปพาหุวัฒนธรรมของจังหวัดสงขลาของเรานั่นเองค่ะ
ด้านวัฒนธรรม มีหัวใจของความเป็นพหุวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้สงขลานั้นมีสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์
ค่ะกิจกรรมที่ ห้า นะคะ มีชื่อว่า โอ อาร์ เอส Process ค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะที่จะให้เพื่อนๆบอกความในใจต่อเพื่อนต่างศาสนิกค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิด ซึ่งเรานะคะไปดูกันเลยว่าเพื่อนเนี่ยได้พูดอะไรกันบ้างค่ะ
ละหมาด
เป็นไงบ้าง
เหมือนกับว่าเอ่อมีกิจกรรมแบบนี้
อืม
กิจกรรม
อืมอืม ทำให้ไม่ได้ละหมาด
เกรงใจเกรงใจที่จะไปละหมาด
เกรงใจเกรงใจ
ใช่แล้วก็เพื่อนก็กำลังทำงานอยู่แล้วเราเกรงใจที่จะไปละหมาด
อืม เกรงใจเกรงใจ ก็ใช่ทำงานทำงานกลุ่มอยู่ใช่ไหมแต่เกรงใจใช่ธรรมดาแต่ว่าพออาจารย์ที่วันศุกร์นะอาจารย์ให้เริ่มบ่ายครึ่งเลย
ใช่
ค่ะในกิจกรรมที่ หก นะคะก็คือกิจกรรม Multiculture เป็นกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆทุกคนส่งภาพประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมของตนเองที่ไปเข้าร่วมตามศาสนาที่ตนเองนับถือ ตามหรือว่าประเพณีตามถิ่นมาใน Padlet อ่าซึ่งให้เพื่อนๆต่างศาสนิกได้ชมหรือว่าเพื่อนๆในศาสนาเดียว แต่ว่าบางทีอ่ะในแต่ละแห่งก็จะแตกต่างกันค่ะไปดูกันเลยว่าจะมีของใครบ้าง
ไปดูเลยค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบของภาคใต้ของเราค่ะ ส่วนประเพณีของเพื่อนๆชาวมุสลิมจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างเช่นอิมานนะคะจะเป็นประเพณีวันรายอค่ะ ส่วนคนถัดไปก็คืออังนะคะ จะเป็นประเพณีวันกวนอาซูรอค่ะ ค่ะกิจกรรมที่ เจ็ด นะคะ มีชื่อว่า Create ค่ะ จะเป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้จัดหมับได้คิดออกแบบสร้างสรรค์หมับของกลุ่มตนนะคะ ให้มีความสวยงาม เราไปดูการจัดหมับของเพื่อนแต่ละกลุ่มกันเลยค่ะ ค ค่ะและอีกกิจกรรมนะคะที่อยู่ในหัวข้อ Create นะคะ ก็คือการชมคลิปหนังตะลุงและนำมาคิดมุกตลกเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ที่พูดภาษาใต้ไม่ได้นะคะ ฝึกพูดภาษาใต้โดยใช้มุกตลกค่ะ
Three, two, one, action.
บ้านมึงแกงได้
แกงแกงแกง
ได้
กูดักกัด
ดักกัดพองเลยแค่
Action.
ไปนุ่มลาไหมครับไปนุ่มบอกไหมครับน้องสาวน้องสาวไปแน่ น้องสาวน้องสาวไปจับได้ที
ความดื้อ
ปีบ้าว่าไม่
เออเราไม่เท่าตาเราเทียม
แต่แน่ๆเวมาแล้วสื่อข้องก่อนซะ
มีนมมีนมอะไรมา
มีกับนุ่มปอกับนุ่มลาแต่แนะนำนะน้องสาวเอานุ่มปอดีว่า
จุ๊บจุ๊บไปตามเขาตีคน
ยังไม่ขึ้นดี
กิจกรรมที่ แปด นะคะ จะมีชื่อว่า Act เป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆมุสลิมออกมานำเสนอขนม ขนมในถิ่นของตนเอง หรือว่าในศาสนาของตนเอง ว่ามีความคล้ายและความเหมือนขนมในวันศาสตร์เดือนสิบของศาสนาพุทธหรือไม่ โดยจะโดยจะให้เพื่อนบอกความเหมือนและความต่าง และบอกวิธีการทำขนมด้วยค่ะ ไปดูกันเลยว่าเพื่อนจะเอาขนมอะไรมานำเสนอค่ะ
ที่เราขูดนี่คือพอมันเป็นกะทิเราก็ใส่เกลือใส่น้ำตาล จากนั้นเราก็คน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  พอเราคนเสร็จเราก็เอาที่เอาข้าวเหนียว
ค่ะและสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการเช็คเอาท์นะคะ โดยจะมีคำถามต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ได้เรียนรู้อะไรบ้าง สอง รู้สึกอย่างไร สาม ชอบกิจกรรมไหนที่สุด และ สี่ ไม่ชอบกิจกรรมไหนที่สุดค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยตอบอะไรกันบ้างค่ะ
ไปดูกันเลย
สำหรับนัดมีนะคะ หนึ่ง เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีของเพื่อนไทยพุทธค่ะ สอง รู้สึกตลกเพื่อนพูดภาษามาลายู สาม ชอบกิจกรรมสอนเพื่อนพูดมาลายูเพราะตลกเพื่อนค่ะ สี่ ไม่มีกิจกรรมที่ไม่ชอบเลยค่ะ สำหรับฟ้านะคะ หนึ่ง ได้เรียนรู้ความต่างกันของพหุวัฒนธรรม และการเคารพซึ่งกันและกัน การทำงานร่วมกันเป็นทีม ฝึกการกล้าแสดงออก สอง สนุกสนาน มีความหลากหลาย ตื่นเต้น สาม กิจกรรมการจับหลับ เพราะได้มีการทำงานร่วมกัน และมีความคิดสร้างสรรค์ สี่ นะคะ กิจกรรม Miss Grand ค่ะ เพราะรู้สึกว่าตื่นเต้น แต่ก็สนุกมากค่ะ ที่จะได้มีความกล้าแสดงออก รวมๆแล้วนะคะ ถือว่าทุกกิจกรรมเนี่ยมีความสนุกสนานที่แตกต่างกันไปค่ะ
ค่ะมาดูในหัวข้อของความรู้สึก น้ำฝนรู้สึกชอบหรือไม่ชอบกิจกรรมอะไรบ้างในวันนี้
สำหรับเรารู้สึกว่าชอบกิจกรรม Miss and Southern เพราะว่ารู้สึกว่า ชอบที่จะได้พูดภาษามลายู แล้วก็กิจกรรมที่ไม่ชอบก็คือแบบว่าไม่มีค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยสนุกแล้วก็ได้รับประโยชน์ทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ แล้วล่ะคะรู้สึกแบบยังไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้เอ่ย
รักก็รู้สึกเหมือนน้ำฝนเลยว่ารักชอบกิจกรรมเอ่อ Miss Southern Thailand เหมือนกันเพราะว่าสนุกมากเพื่อนได้แบบแสดงความสามารถอ่า
อ่า ใช่ แล้วแต่ละคนก็จะมีลีลาท่าทางในการ present ตัวเองนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตลกด้วยนะบางบาง่บางคนรู้สึกตลกใช่ค่ะ
ใช ใช่ใช่ แล้วก็กิจกรรมไม่ชอบไม่มีเลยเพราะว่าวันนั้นเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ สนุกมากอ่า
ค่ะ ในหัวข้อการได้เรียนรู้นะคะ หัวข้อที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ ก็คือ Contemplative Education ค่ะ เป็นการเสริมสร้างสมรรถนะด้านการยอมรับความแตกต่างของบุคคลค่ะ โดยใช้กิจกรรมจินตปัญญาศึกษานะคะ มาดูกันว่าแต่ละกิจกรรมของเราเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะ โดยกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Loving Kindness Meditation ค่ะ เป็นกิจกรรมการนั่งสมาธิได้ฝึกให้จิตใจของเราเนี่ยสงบนิ่งนะคะ มีสมาธิพร้อมสำหรับเรียน ซึ่งมีหัวข้อ contemplation นะคะ การคิดใคร่ครวญเข้าใจตนเองและผู้อื่นค่ะ
ค่ะในกิจกรรมที่สองนะคะจะมีชื่อว่า Visualization นะคะเป็นกิจกรรมสร้างภาพในใจ โดยเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกันและยอมรับความแตกต่างทางพหุวัฒนธรรมค่ะน้ำฝน
ค่ะกิจกรรมที่ สาม นะคะ มีชื่อว่า Engagement ค่ะ Miss and Mister Southern นะคะ ได้เรียนรู้ภาษาต่างถิ่นนะคะ และมีการแลกเปลี่ยนภาษาซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ
ค่ะในกิจกรรมที่สี่นะคะจะมีชื่อว่า Action Learning นะคะเป็นกิจกรรมที่ชมคลิปวิดีโอวิถีวัฒพหุวัฒนธรรมได้เรียนรู้ความแตกต่างของวัฒนธรรมทำให้เกิดความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันเกิดการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะน้ำฝน
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ ห้า นะคะ มีชื่อว่า โอ อาร์ เอส Process ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆเนี่ยบอกความในใจต่อเพื่อนต่างศาสนิกนะคะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้การเข้าใจความคิดความรู้สึกของเพื่อนๆมากขึ้นนะคะทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ
ค่ะในกิจกรรมที่หกนะคะจะมีชื่อว่า Multi Culture นะคะเป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆทุกคนในห้องส่งภาพประเพณีที่ตนเองได้ไปเข้าร่วมตามศาสนาที่ตัวเองตนเองนับถือหรือว่าประเพณีตามถิ่นนั้นซึ่งจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างกันจากวัฒนธรรมของตนเองและคนอื่นและเห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนกิจกรรมที่ เจ็ด นะคะ มีชื่อว่า Create ค่ะ จะเป็นกิจกรรมนะคะให้จัดหมับแล้วก็ชมคลิปหนังตะลุงค่ะ ได้เรียนรู้การคิดสร้างสรรค์ว่าจะออกแบบหมับอย่างไร นะคะ ให้ออกมาสวยงาม ได้เรียนรู้การฝึกออกแบบและเลียนแบบการพูดหรือว่าแสดงท่าทางอย่างไรนะคะ ให้ออกมาสนุกแล้วก็ตลกนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความท้าทายต่อเพื่อนๆในห้องมากเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนคนที่พูดใต้ไม่ได้นะคะ ต้องออกมาแสดงหน้าห้องนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ในกิจกรรมที่ แปด นะคะ จะมีชื่อว่า แอค เป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆมุสลิมออกมานำเสนอขนมในถิ่นของตัวเอง ได้ซึ่งจะได้แลกเปลี่ยนเอ่อเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และก็ได้ทราบถึงขั้นตอนวิธีการทำขนมต่างๆอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับทั้งแปดกิจกรรมกิจ
กิจกรรมนี้นะคะ
แปดกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่จะเข้าใจถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม และยอมรับความแตกต่าง ซึ่งทำให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือหัวข้อการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้เรียนมานะคะ ปรับใช้ในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็นำความรู้นะคะในการที่เพื่อนๆเนี่ยสอนภาษามลายูเนี่ยมาพูดกับเพื่อนๆในห้องได้อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วน้องฝน ค่ะในหัวข้อที่ห้านะคะก็คือประยุกต์ใช้กับอาชีพครูนั่นเองนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะก็คือการนำกิจกรรมต่างๆในคลิปเนี่ยไปใช้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม เช่นกิจกรรม Miss Southern ดีกว่า
อืม
กิจกรรม Miss Southern เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ได้แลกเปลี่ยนทางภาษา ซึ่งบางคนเนี่ยได้สิ่งใหม่ๆมาเหมือนรัฐเนี่ยได้พูดภาษามาลายู อีกทั้งเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้แสดงออกด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนเราจะต้องโชว์ท่าโชว์อะไร ส่วนกิจส่วนข้อที่สองนะคะก็คือการการสอนให้นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นทีมนั่นเอง
การสอน ทีมอ่า
ส่วนข้อที่สามก็คือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในชั้นเรียนก็คือจากกิจกรรมต่างๆ ก็คือเช่นกิจกรรมที่พูดถึง เอ่อ
ความอึดอัด
เอ่อความอึดอัดจากต่างศาสนิก แต่ว่าและเมื่อวันนั้นอ่ะเพื่อนก็ไม่ได้พูดถึงความแตกต่างอะไร เอ้ย ความอึดอัดอะไร แต่ว่า
ใช่เพื่อจะเป็นการพูดความในใจมากกว่าว่าเรารู้สึกอ่าอย่างไรในการนู่นนี่นั่นค่ะ
ใช่ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมจัดหมากอ่ะเป็นกิจกรรมที่สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันในทางวัฒนธรรม แล้วก็อีกอย่างก็คือเสริมสร้างความสามัคคีกันในนักเรียนได้ด้วยค่ะ
ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะก็คือจุดเด่นของคลิปค่ะ ซึ่งแต่ละกิจกรรมนะคะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งในด้านของศาสนาภาษาหรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยได้พูดความในใจออกมานั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ จุดเด่นของคลิปก็คือจากการประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะ ซึ่งมีความสร้างสรรค์เป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ ในหัวข้อของสิ่งที่อยากจะปรับปรุงนะคะ ก็คืออยากจะปรับปรุงของตัวเลขค่ะ เนื่องด้วยที่เราทำมาจากเทียน ซึ่งในเวลาที่จำกัดนะคะ บางตัวเลขอาจจะฟอนต์ไม่สวยสักเท่าไหร่ค่ะ เนื่องด้วยเราไม่สามารถที่จะควบคุมกำหนดเปลวไฟได้ว่าจะลุกมากน้อยสักเท่าไหร่หรือว่า ลุกยังไงค่ะ ซึ่งอยากจะปรับปรุงในส่วนของตรงนี้อยากได้ฟอนต์ที่สวยมากกว่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในวันพฤหัสนี้นะคะ อาจารย์ได้จัดกิจกรรมได้อย่างสนุกมากเลยค่ะ ได้ทั้งความรู้ความสนุกสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ